สวัสดีค่ะ พบกับข่าวบริการประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับดิฉัน อุรชาตั้นจาดค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรก มูลนิธิทำดี ร่วมกับสสส ขอเชิญชวนเยาวชน อายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี ส่งโครงการจิตอาสาเข้าประกวดในโครงการทูตความดีแห่งประเทศไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในหัวข้อ พลังพลเมืองจิตอาสาเปลี่ยนประเทศ ชิงเงินรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และทุนการศึกษา รับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สามารถดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดี โอ ดี คลับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า ค่ะ มาต่อกันที่ข่าว ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ขอเชิญร่วมงานศิลป์แผ่นดินแม่ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และงานดนตรีเฉลิมพระเกียรติ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง สาม แปด สอง ศูนย์ เจ็ด ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวตลาดแรงงานค่ะ ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง รับสมัครเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ อายุตั้งแต่แรกเกิดถึง แปด ปี เพื่อเข้ารับบริการพัฒนาศักยภาพและเตรียมความพร้อมระยะแรกเริ่ม โดยจะให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สามารถดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ เอส พี อี ดี ยู บี เค เค ดอท คอม หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด สี่ หก แปด ห้า หรือ ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด สี่ หก แปด หก ค่ะ มาปิดท้ายกันที่ข่าว มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช รับสมัครนักศึกษาเข้าศึกษาต่อหลักสูตรปริญญาโท สาขานิเทศศาสตร์อาเซียน นานาชาติ สอนโดยคณาจารย์และผู้เชี่ยวชาญจากประเทศอาเซียน ต่างประเทศ โดยใช้ระบบออนไลน์เต็มรูปแบบ สามารถสมัครได้ทางเว็บไซต์ อาเซียน ขีด คอมมัส ดอท เอส ที โอ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สี่ แปด สาม ห้า หนึ่ง ถึง สาม ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สี่ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หรือ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สาม สาม ห้า แปด ศูนย์ และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ หมดเวลาของข่าวบริการประจำวันนี้แล้วค่ะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ